เราก็ยิงกันยิ่งกว่าเดธแมทเองนะ
<laughs> เล่น Scum หรือเล่นเคาน์เตอร์เนี่ย
ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเซิร์ฟนี้คอยเยอะ
สิบกับยี่สิบอ๋อ จ่ายน้อยมาก
เจอผีเฝ้า เฝ้าภูเขาเข้าไป สี่ศพแล้วนะผมมาเซิร์ฟเนี้ยแล้วก็ยังไม่ตายด้วย
นี่ของจริง
ยังไม่ต้องเอาก็ได้ไหนเอาปืนกับผมเนี่ย
จุดนะพี่
เออว่ะชุด ต้องใช้ นี่ไหมหอคอยนี่ไหม
มองมองอยู่หลังหินแหละ
เห็นผีไหมบนหอคอยสอง แถวหอคอยสองสัตว์อะ ไป หนีหนี ยิงแล้วตรงนี้ อยู่นานไม่ได้ นอนรอ เอาละยิงกันแล้ว บี สอง หกเมตรแล้วก็เราเราไปดูใน คิว ฟีดอันไหนว่ามันยิงตรงไหน
มีบอกด้วยเหรอ
บอกบอกบอก ก็เห็นในแมปไหมล่ะ เนี่ย
โอ้โห บอกจุดด้วย
บาเลต
ยิงต้องย้ายอะ
สองร้อยกว่าเมตร
ถ้าบอกจุดขนาดนี้เนี่ย นอนอยู่ยังไงก็ไม่รอด
โอ้มันอยู่นู่น อยู่แถวปั๊มนู่น มันก็อยู่แถวเรานี่ว่า ทางขวามือ โคตรโล่งเลย เอาแล้วเอาแล้วไหนไหนไหน
บีสอง
บี สองตรงไหนวะ ไม่ใช่แถวเราอ่ะมันต้องขยับไปทางซ้ายหรือเปล่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมีเสียง
ดีแล้ว
ฝั่งขวาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมส่องไป ผมหลังหลังไม่ห่วงหรอก มีกำแพงกัน สี่เมตรไม่ได้ยินเสียงวะ คิวฟีดล่าสุดเลยเหรอ
ไอสองสองคิวล่าสุดเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างล่างเลยเนี่ย
มันอยู่ตรงหมู่บ้านหลังเราหน่อย
เจอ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 คนเจอคน
ยิงได้ยิง
มันมันขึ้นถนนมันขึ้นถนน
ทางไหนพี่
N E N E N E ก็มีคน
อ๋อเจอเจอเจอ
ผมไม่เจอแล้วนะ
อยู่ เอ็น อี หกสิบอะตรงแถวแถวหินแถวนั้นอะสงสัยจะหมอบอยู่ อ่ะ นี่ไงนี่ไง เห็นไหมพี่ เอ็น อี หกสิบกับเจ็ดสิบห้า
แบบ หกสิบกับเจ็ดสิบห้า
วิ่งไปหลังหินละ
ใช่ผมก็เห็นตรงเนี้ยเมื่อกี้
ยิงมัน
ผม ผมดูอยู่แต่แต่สโคปผมแค่คูณสี่อะมันเล็ก
เดี๋ยว
ยิงคงไม่ไอ้นี่
ผม สองร้อยเมตรพอดี สองร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตร
เห็นไหม
ไปแบบหาก่อน
ผมวัดมันสามร้อยเลยนะ
สองร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรอะถ้างั้นก็ไปสามร้อยเลยก็ได้ มันไม่นิ่งเนาะเมื่อกี้มันวิ่ง
เมื่อกี้มันวิ่ง
ใช่เดี๋ยวมันก็วิ่งอีกเดี๋ยวมันก็วิ่งมันอยู่ไม่นานหรอก ดูดูนี่หน่อยนะไหน ดูมันเรียบกำแพงมาหน่อยนะ
โอเคพี่
เผื่อมันมาทางกำแพงอะ เจอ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 
ยิงได้
มันวิ่งลงไปมันวิ่งลงไป
อ๋อเจอเจอเจอ ไม่นิ่งอ่ะคนละตัวนี่อันนี้ชุดส้ม
ใช่ใช่ใช่
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เดี๋ยวผมยิง
สามเก้าเก้า
ตาย
สวย
ย้ายไหมย้ายไหม ยังไงต่อ
ย้ายดิ
เราไปไถนี่ไหม
ไป
อืมไปกันใหญ่ละ
โอ้ยวาร์ป
มันไปทุ่งหญ้ากันแล้ว
ปั๊มอยู่ไหนวะพี่
ปั๊มเหรอ S หนึ่งเก้าห้า
ผม
ส่องถึงอยู่แต่ป่าบังไว้
เฮ้ย
เลือดสาด
เชี่ยอยู่ไหนวะ
มีคนยิงเหรอ
ใช่
บาเลตข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พอดีไปนอนละ <laughs>
นี่ครับพี่
ครับผม
เหลือนนท์คนเดียว
อ้าวเพิ่งเข้ามาไปหมดแล้ว
มาพี่มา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 
มาเลยพี่
ไปที่ไหนเนี่ย
ที่เดิมพี่ได้สองศพแล้วเนี่ยยังไม่ตายเนี่ย
ที่ไหนครับ
บนภูเขาไงพี่
เซิร์ฟไหนเนี่ย
เซิร์ฟเดือดๆนั่นแหละ ที่พี่พาผมไป
เซิร์ฟที่พี่ให้ไปเหรอ
ใช่ใช่
เอาไปเล่นกันหมดแล้วเหรอ
ไหนมันเข้ามาแล้วมันก็ตายไปแล้วออกไปแล้ว
เซิร์ฟ เซิร์ฟทีเจนะ
ผมบาเลต
เซิร์ฟสั่งของได้
บาเลตพี่อ่ะ มันหายพี่บัก
อ่า
สลับปืนแล้วหายเลย
อ่าครับ ไม่เป็นไร
แต่ผมได้กระบอกใหม่แล้วผมยิงเขามาได้
จะถึงแล้วจะถึงแล้วฮัลโหลจะถึงแล้วฮัลโหล
จะถึงแล้วเหรอมันมี คนยิงปืนนะพี่
ได้ยินไหมได้ยินใช่ไหม
ได้ยินพี่ยิงเหรอ
อืม ไหนเราอยู่ตรงไหน
ตอนนี้อยู่ ที่เดิมเลยพี่ พี่เห็นเส้นเส้นโค้งๆขึ้นไหมจาก บี สอง ตรงกลาง
เออเห็น
นั่นแหละ เส้นแหลมๆไม่ใช่แหลมๆมันโค้งขึ้นไปหา ซี สอง
แล้วไงต่อ
ผมอยู่ตรงนั้นเลยแต่ตอนนี้มันมีคนยิงกัน
พี่ไม่เห็นเองเองใส่ชุดอะไร
ดำ ผมอยู่ข้างล่างพี่พี่
หอบ หอบอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างล่างเลยเกือบถึงถนนน่ะ มีคนวิ่งวะ
พี่เนี่ยวิ่ง ไหนวะ
พี่วิ่งใช่ไหมตอนเนี้ย
เออ
ผมอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ นี่ไงนี่ไงที่มันยิงเนี่ยพันกว่าเมตรเนี่ย
เหี้ยพัน ไอสัตว์ไอตัวที่ยิงพี่เลยเนี่ย ต้องหาเลยเนี่ย ตัวนี้แหละยิงพี่อ่ะ ไม่ใช่มอไซค์มันล้มอยู่นะ
อ๋อ
ดูข้างหลังดิ
นึกว่ามีเสียงมอไซค์ เห็นอยู่พี่มอไซค์
เอาไงดีวะ เอ็งดูพี่นะ พี่วิ่งขึ้นนะ โอเคปะ
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
หรือวิ่งอ้อมดีวะ
ผมอ้อมหลังมัน
อยู่ข้างบนเราเนี่ยแหละ พร้อมกันไหนดี เฮ้ยใกล้ๆเนี่ย ไหนวะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นู้นนู้นข้างล่างข้างล่าง
ไปล่างเลยเหรอ
โหลยิงกันข้างล่าง เออ ไอ้สองตัวเมื่อกี้ยิงกันข้างล่าง
เหนื่อย
ได้ดูข้างบนไหมนะ
มีสอง มีสองตัวเหรอ
เออ
เอ้า นึกว่าตัวเดียวกันวิ่งกลับมา
ดูข้างบนไว้ดูข้างบนไว้
โอเคโอเคเหนื่อยอยู่
แล้วมันมีคนวิ่งมาแล้วมันมีคนวิ่งมาหาพี่แล้ว
สุดส้มสุดส้ม ผมเจอผมเจอตาย
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ยิงใช่ไหม
ตายแล้วพี่ยิงมันตายแล้ว เออ
เสื้อส้มใช่ไหม
เออเออ เราอยู่แถวนั้นแหละ มันมีคนยิงบาเลตแถวข้างบน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เสียงไม่ผิดหรอก
เนี่ย
ไอสัตว์เอ้ย กูหาเสียง นี่แหละ ข้างล่างแถวนี้แหละ
ใช่ แต่เราหามันไม่เจอเดี๋ยว
ผมหามึงทั้งอำเภอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เหนื่อย <laughs> เหนื่อย มันมันไม่ได้ยินเสียงเราวิ่งเหรอ แล้วมันก็ยิงด้วยนะ
ไปไปไปไอ้เหี้ย
เหนื่อยอยู่พี่อ่ะไปไป วิ่งลงเขาเร็วอยู่หรอก
อบซ้ายอบขวาแม่งเลย แถวนี้แหละ มันไม่เกินนี้หรอก เนี่ยมึงก็ซุ่มดีเกิน ไหนวะ ผีอยู่นี่ ผีอยู่นี่เสื้อเหลืองอยู่นี่
นี่ไงนี่ไงพี่พี่พี่ ข้างหน้าผมเลย
ไหน ไหนวะไหนวะ
เบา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 
เจอยัง
ยังยังยัง เนี่ยได้ยินไหม
เออได้ยินมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
โขดหิน
โขดหินไหนวะ
เจอแล้ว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 
ไหนไหน
ผมยิงไงผมยิงไง
ไปดิ หาไม่เจอเนี่ย ไปไหม ไปไหม
มันวิ่งขึ้นมามันวิ่งขึ้นมา
ไหนเล่า ไหนไหน มันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างแล้วพี่
ฮัลโหล ล่างไหน
โขดหินใกล้พี่เลย ขวามือนิดๆขวามือนิดๆผมชาร์จเดี๋ยวผมชาร์จนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง ตาย
Barrett กัน ไม่มี Barrett
เอาเอาปืนเอาปืนเอาปืน
วะไหนวะ โอ้ยเฮีย
ปืนอะไรพี่
คา
เย็ดเป็ด <laughs> เลือดโลหกสิบสี่พี่ โอ้เอาบาเลตยิงไม่ได้วะผมไม่ได้ ผมไม่ได้นี่ ระยะ พันแผลก่อน อุ้ยตาย
เฮียไหน โดนแล้วน้องกูกูจะโดนไหมเนี่ย
ชิบหาย
ตรงไหน พอรู้ไหม
ข้างหน้าน่าจะยิงจากข้างล่างหรือเปล่าพี่พี่ได้ยินเสียงปืนไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยว
ที่มันมาแถวนี้ ไปไหนแล้ววะ เจอ แอบไว้ยังวะ
ไอ้บิ๊กดิก ยิง
แล้วเมื่อกี้เราฆ่าใครอะ
ค่าไอ้อะไรวะเจเจอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกว่าจะ หมอบพันแผลโดนเลย
โดน พี่โดน มันอยู่ข้างบน บนจัดอยู่นะ
ข้างบนเหรอ เฮ้ยบ้านล็อก ซื้อปืนเลยไหม ซื้อยังไงวะ บิ๊กดิกเนี่ยเหรอ ร้อยกว่าเมตร ซื้อปืนก่อน ไอ้บิ๊กดิก
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแสบ
ใครเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ชุดส้ม นอนอยู่
ใส่ดิ ใส่เลยใส่เลย
ไม่ไม่มันตายนอนตาย
พี่ปะ หรือเองวะ
ไม่มันพี่ชุดส้มเนี่ยมาดูนี่ หัวขาดเลย
ปืนอยู่เนี่ยปืนอะไรไม่รู้
นี่ทำไมมันปิวไกลยัง เอาเพียเลือดว่ะ
โอเค ไป
ไป มีแต่สไนนะผมอะ
ดูปืน
มีแต่ เอส วี ดี
ไอ้เหี้ยนั้นมันน่าจะเลงของเราอยู่ หนึ่งนัดต่อหนึ่งชีวิต ประจำจุดแล้วมั้งมึง
เฮ้ยยิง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  บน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  บนมีคนยิง
บนประมาณไหน
เอ่ม ยังไงดีวะ ร้อยเมตร ชุดหายวะพี่ ได้แต่ปืน
เฮ้ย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 โดนโดน
นั่นแหละข้างบนอะ
ไม่ใช่ โดนโดน
กระเป๋าหายหมดเลยเมื่อมีแต่ปืนเนี่ย
ฝั่งนี้มีปะ
<laughs> อ้อมไปเอามันไหมข้างบน
แถว ที่ตายแถวไหนวะลืมละ แถวนี้ใช่ไหมที่มาเอาปืน
ใช่แล้วผมก็ตายข้างบนข้างบนนั้น ผมได้แล้วนะปืนผมอะ แต่พวกกระเป๋าอะไรไม่เจอนะพี่
ลืมแล้วว่ะพี่ตายตรงไหนวะ มันเลยสโคปมาแล้วนะไป ลงไปข้างล่างดีกว่าเราลองลองลงไปข้างล่างไหม
ไปพี่
เผื่อจะเจออะไรเราใจ
เจอพวกข้างบนยิง
คนข้างบนก็รอยิงกันที่ข้างล่างก็ยิงกันตุ๊บตับตุ๊บตับ
มีบิ๊ก เฮ้ยมันตีเดียวกันนะเนี่ย เฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ได้ยินได้ยินได้ยิน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
นั่งไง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 
วิ่งไปไหนวะ วิ่งไปไหนวะ
จัดไหมจัดไหม
จัดดิจัดดิ
แป๊บแป๊บเรามันนิ่ง
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน เฮ้ย คนตามหลังมานะตามหลังมันอะ ตายแล้ว โอ้กูวิ่งไกลด้วยนะไอ้สัตว์
ไหนแล้ววะ ตายแล้วพี่
ไอ้ตาย
มันตาย
นะ ตาย ตายกูก็ดีใจ เสียใจตรงที่ว่ากูได้เกิดใหม่ แป๊บนึง
อาร์ พีเค
โอ้โห เหี้ยเลือดออกด้วย
สี่สิบแปดนัด เอา เอ เค สิบห้า กับ อาร์ พี เค เอาไหนพี่
วีเคดิ
โอเค ถอดออกให้หมด มันเลือดไหลตายผมหาไม่เจอเมื่อกี้
เองยิงโดนเหรอ
ก็ยิงโดนนะ
พี่ยิงโดนเปล่าวะไม่โดนเลยนะ
ผมมายิงโดนแต่ว่ายิงโดนแล้วก็มันก็ยิงพี่ แล้วผมก็เลิกยิงผมหามันไม่เจอ
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอื่นตามมาเหรอมันเหรอ
ไม่มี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 
เคประคองแถวนั้นไว้ วิ่งไปใกล้ถึง จะไม่ได้ <laughs> มันเหมือนเหมือนกันหมดอะ
เอาปืนผมไป
ปืนปืนก่อนเอาปืนก่อน
ลูกนี้เอาอ่ะพี่เอา อาร์ พี เค ไปเอา เอส วี ดี มันมีปืน เอ เค สิบห้า อยู่ในศพมันอะศพมันอยู่ไหนวะ
ไปบุกต่อ
ผมมีแต่ เอส วี ดี นะ
เอส วี ดี น่าจะเป็นของพี่ป่าวะหรือของเอง
ไม่ไม่ผมก็ซื้อเหมือนกัน
นี่นี่นี่
อันนี้ศพมัน เอ เค สิบห้า เดี๋ยวผมเอา ผมมีแม็กอยู่ งั้นเอาแม็กไป
มันได้ไหม
ของผมนี่แหละผม
ตัวมันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศพมัน เอาปืนกลมาหน่อยถ้างั้น
นี่พี่ต้องอ่าเอาไปเนี่ยจะเอาไหม
ขอแม็ก ขอแม็กมา
จะเอาไหมเนี่ยสรุป
แม็กเอเค สิบห้า แม็ก เอเคสิบห้า
นี่นะ
พี่
นี่นี่นี่พี่ต้องถอยมาอีกประมาณนี้ พี่ตายแถวนี้แหละ โอ้โหระยะไกลอยู่นะ เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย
ผีนะฟังนี่ผี
ผี ตีพี่หน่อยดิ
คนคน
วะ เหี้ยอยู่ไหน เจอยังเนี่ย
คนวิ่งตาม
โอ้ยเหี้ยผี โอเคแรก
มันตายใช่ไหม
แรกแรก ผีตบพี่ดิ
โอ้ผมก็ตายว่ะ
ตายปะ
ผมแผลนี่เลย มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา ผีไล่มัน เหี้ย หัวแตก <laughs> ห่าวห่าวห่าว ห่าวกับ เอส วี ดี เหรอ ห่าวกับบาเลตเหรอ ดูแมปก่อน โอเค มีคนวิ่งมาว่ะ ตาย <coughs> ผมนี่ยังอยู่ไกลพี่
เอ็งตายใหม่เหรอ
ใช่
แล้วหัวแตกนี่ใคร
หัวแตกนี่ผมยิงมัน มันวิ่งมาต่อยผม บาเลตหนึ่งเมตรอะ แล้วมันมีคนวิ่งมากู้ศพแล้วนะ
เหรอ
ใช่เนี่ยมัน search อยู่ได้ยินเสียง search
แถวนั้นเพียบเลยดิ
เยียบเลย
สร้างเตียงจุดใหม่เลยไหมล่ะ
ได้นะ
อยู่แถวนี้มันน่าจะมีอะไรเร้าใจกว่าตรงนู้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ งั้น
สร้างเตียงใหม่ก่อน
เฮ้ย